เสร็จแล้วครับ คุยเลี้ยวซ้ายคุยเลี้ยวขวา อ้าวฟ้า เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อย ไฟเลี้ยวนี่สุดยอดเลย อ้าวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อย โอ้ย <laughs> แน่นอนทีนี้แน่นอนเอาไฟเอาโอเคไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ไว้ ไฟหรี่นี่มัน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เอาอย่าเบรก โอเค เอากดแตร เอาดับเครื่อง เอาเปิดกุญแจออนแล้วสตาร์ทมือ สตาร์ทมือ โอเค ดับติดเครื่อง3รอบเลยอ่ะ สตาร์ทไปเรื่อย สตาร์ทเครื่อง อ้าวดับเครื่อง สตาร์ทเครื่อง ดับเครื่อง อีกทีหนึ่งอ่ะ ให้มันแน่ใจ โอเค เอา ไปโชว์ไฟเลี้ยวอีกรอบสิเลี้ยวซ้าย ว้าวสว่างจ้าเลย10 ล้อละ10 ล้ออายอ่ะเลี้ยวขวา ต้องอย่างนี้โอเค